สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้รับทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นทุกคน ดาวโจนส์ค่ะ ปกติกับ VIP นะคะ ปกติกับ VIP นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับปกติกับ VIP อาจจะเจาะ 0412 ให้เลยนะคะ 0412 ให้เลยนะคะสำหรับดาวปกติกับดาว VIP นะคะ ถ้าไม่ลงคลิปตอนนี้ก็คือเย็นแล้วก็คือไม่ได้ลงแล้วนะคะ นะคะมา ดาว VIP นะคะ ดาว VIP ไป อาจจะบอกไว้ก่อนนะคะ ตัววิ่งรูดนะแยกกันนะคะ แต่ว่าถ้าตัวเจาะเนี่ยเราจะรวมกันนะคะทุกคน ถ้าใครอยากวินแค่ 4201 ก็ได้นะคะ 4201 แต่ว่าเราจะเจาะ 4210 ให้เลยนะคะ นะ มา 3 ตัวทุกคนจับเอาเองเด้อ เพราะว่าวินแค่ 4 ตัวก็คนก็น่าจะรู้นะคะว่าอะไรแต่ว่า ประมาณ ทุกคนเราให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะออกแบบไหนนะคะ แนวทางเท่านั้นเด้อ ชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านนะ ในกลุ่มของเราก็จะมีหุ้นนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนอยาก เล่นอยากมีหุ้นนะคะ ถ้าทุกคนอยากเล่นหุ้นนะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ keawta85 keawta85 นะคะ W นั่นเองนะคะทุกคน ดาว VIP ฟัน 4 รอง 2 ดาวปกฟัน 0 รองที่ 2 นะคะ นะคะ ดาว VIP วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดนะคะ 42 นะทุกคน 4 4 2 นะคะ 42 นะ แล้วก็ ฟันที่ 4 นะคะ เมื่อคืนไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ เพราะว่า ไม่ว่างเลยนะคะ แต่ ดาวมีนะคะ เราโพสต์อยู่นะ ว่าเข้าหรือไม่เข้านะคะทุกคน นะคะ ดาว VIP วิ่งรูด 4 รอง 2 ฟัน 4 ดาวปก 0 รองที่ 2 นะคะทุกคนนะคะ สำหรับดาวนะ จะเจาะ 4210 ให้เลยนะคะ นี่ ใครไป 4 ก็ 40 43 47นะถ้า2ก็ซื้อ21อย่าลืม27นะคะ25 28แต่ว่า25มันอยู่ในตัวเด่นแล้วนะทุกคน ทุกคนสามารถเล่นได้เลยนะคะ28นะแล้วก็ถ้า0นะคะถ้า0ก็03 06 02 0เอ้ย03 06 09นะคะ1 17นี่ นะได้แล้ว10 14 17 40 43 47 21 25 28แล้วก็03 06 09นะคะทุกคน
เวลทูเซียลาว
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะหนูเขียนให้ก่อน ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านนะ นี่มาแล้วได้แล้วนะ ชอบ4ไป4ชอบ2ไป2ชอบ0ไป0ชอบ1ไป1นะคะทุกคน40 43 47 21 25 28 25เป็นตัวเด่นหนูยังไม่ได้เขียน03 06 09 10 14 17แล้วก็20นะคะวินในตัวนี้นะทุกคนแต่หนูไม่ได้วิน42แค่นั้นเองนะ นะฮะ นะคะ เด่นนะคะเด่น2กับ5อยู่ในนี้หมดแล้ว21 25 28 51 54 58นะคะ วันศุกร์นะวันศุกร์ เด่น2กับ5นะคะ21 25 28 51 54 58นะถ้าใครเล่นตัวเด่นนะคะ ดาวเขาชอบมาตัวเด่นนะทุกคนน้อยมากที่เขาจะไม่มานะทุกคนแต่ว่าเราทำตามสูตรไง เด่น2กับ5ทุกวันศุกร์อะ ทุกหุ้นทุกหวยเราจะให้เด่น2 5ทั้งวันเลยสำหรับวันศุกร์นะ21 25 28 51 54 58นะคะนี่40นี่ตามนี้เลยนะคะทุกคนนี่นะคะนี่นะคะหนูจะเน้นให้นะคะหนูเน้นอะไร เน้นก็คือขีดเส้นใต้ว่าก็คือเน้นนะคะทุกคน เน้น42 20 21ค่ะ 01 10นั่นเองนะคะ แต่หนูยังไม่ได้เขียน42 42เด้อ42เด้อ3ตัวทุกคนวินเองเลยนะคะหนูไม่ได้วินให้นะ ต้องวินในตัวของเขาเองไงสำหรับ42นะคะสำหรับ42นี่ นะคะสำหรับใบเต็มทุกคนนี่นะคะประมาณนี้นะคะดาวโจนส์ ดาวปกติกับดาว VIP นะคะดาวปกติกับดาว VIP นะนี่เลยนะคะสำหรับดาวปกติกับดาว VIP วันศุกร์นะวันศุกร์ที่8นะคะนี่ ประมาณนี้ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงค่ะทุกคนประมาณนี้ ดาวปกติกับดาว VIP นะคะถ้าไม่มาแล้วก็มาแก้มือให้ใหม่นะทุกคนประมาณนี้นะคะ ดาวหนีไปตรงนี้เลย นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเด่น2กับ5นะคะ2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8นะ ประมาณนี้เลยเด้อ ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ